อ้าวก็มาก็อยากจะรู้สัมมาทิฏฐิในพวกเราก่อนที่จะพูดถึงว่าสัมมาทิฏฐิคืออะไรอยากจะรู้ว่าพวกเรา ได้ปฏิบัติอย่างไรเวลาได้รับคำติคำว่าจะถูกหรือจะผิดก็ตามแต่เนี่ย เรามีวิธีวางใจอย่างไรในแต่ละคน เริ่มจากคุณนุ้ยเลยก็ได้นะเวียงคำ
วางใจยังไงมีคนติคนว่า ท่านบอกได้ไหม
ไม่ว่าติถูกติผิดนะ บางคนบอกติถูกไม่เป็นไรอย่าติผิดแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วเราจะมีวิธีวางใจยังไงกับคำติทั้งหลายทั้งปวง
เฉย
มีหลักปฏิบัติอย่างไร เวลาเขาติเขาว่า เขาท้วง อ้าวคุณเวียงคำอยู่ไหม
ได้
คุยทำอยู่ค่ะท่าน
ฮะ
ไม่ได้
อยู่ไหม
อยู่ค่ะ
พูดได้เลยพูดเลย
อยู่เรื่องคำถามเลยนะคะ ถ้าหากว่าเราได้รับคำติคำชมอะไรอย่างเงี้ย
คำชมไม่มีปัญหานะเอาคำตินะ
ขอคำติค่ะ ถ้าผิดเราก็เอาไว้แก้ไขนะคะท่าน ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปโกรธไปเกลียดหรือว่าไปไม่ชอบใจไม่พอใจค่ะแต่ก่อนที่ ตอนปฏิบัติธรรมใหม่ๆนะคะ เพราะว่าเราติดมาจากธรรมโลกแต่เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าสิ่งเหล่านั้นมันหายไปหมดแล้วค่ะ
โอ้โมทนาด้วย
ฟังเพราะว่าถ้าเราได้รับคำชมได้รับคำตำหนิติติงหรือว่าตักเตือนเนี่ยจากเพื่อน ญาติธรรมด้วยกันหรือว่าคนทั่วไปก็ตามนะคะท่าน มันมีความรู้สึก เหมือนจะว่าดีใจก็ไม่ใช่ มัน ยังไงเราได้กำไรมันเหมือนกับเขาเป็นกระจกที่เราอย่าง แต่ถ้าหากว่าเราไม่ได้คำ ตำหนิติติงหรือว่าตักเตือนอะไรเลยมันเหมือนกับเราไม่รู้ตัวนะคะท่านว่าเราไปทำอะไรผิดหรือเปล่าไม่พอใจใครไหมอย่างเงี้ยเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยเราว่าเราผิดเรานะบางครั้งมันก็ผิดเขาก็ได้เขาเรียกว่ามองต่างมองกัน เดี๋ยวนี้รู้สึกว่ายังกับไอ้ตัวที่จะไปโกรธไปเกลียดของที่ให้ถือทรัพย์เนี่ยหรือว่าปฏิบัติธรรมและตั้งใจสมาธิ คือถือทรัพย์หรือคำตำหนิเนี่ยเป็นสิ่งที่มีค่ามากนะคะ โยมเคยขอ จากท่านสมณะ นะแล้วก็จากเพื่อนร่วมงาน ญาติธรรมที่อยู่ด้วยกันค่ะ คือเขาเรียกว่าภาวนาไว้นะคะ คือถ้าเราได้ขุมทรัพย์มาเนี่ยเราก็จะได้ รู้ตัวเองแล้วก็มีโอกาสได้พัฒนาตัวเอง ถ้าหากว่าใครไม่ เราไม่รู้ว่ามัน
โอเค เสียงมันสะท้อน เมื่อกี้เสียงโยมนุ้ยก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่มันก้องก้อง อันนี้ก็มีเสียงสะท้อน มันต้องใช้ไมค์ตัวเดียวป่ะ
นะคะนี่มาได้แล้วมาเลย
อันนี้ชัดเจนอันนี้ชัดเจน คุณนุ้ยตอบเสร็จหมดได้ยัง โอเคแล้วใช่ไหม คุณนุ้ยบอกว่าเราก็อยู่ที่ความจริงของตัวเราเดี๋ยวนี้ก็สบายขึ้นไม่ได้เหมือนก่อน ไม่ได้รู้สึกตะขิดตะขวงใจอะไรใครมาติมาท้วงมาว่าอะไร มาแนะนำอะไรก็ตามแต่ เอาต่อไปคุณวันเพ็ญนะว่าไงว่าไง ได้รับคำติคำท้วงคำว่าแล้วจะ
วันเพ็ญ
มีวิธีหลักปฏิบัติอย่างไร
ค่ะกราบนมัสการค่ะท่านคือเอาตอนนี้ก่อนสภาวะตอนนี้คือมันยังไม่ค่อยมีคำติเท่าไหร่ แต่ว่า มันมีคำพูดบางครั้งในภาษาค่ะจริงๆแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวกับเราว่าไม่ได้เกี่ยวกับเราแต่ว่ามันมีตัวขัดเคืองอยู่ในใจ แต่เราก็ บางครั้งเนี่ยมันออกไปมันเป็นพูดเหมือนทีเล่นจริงๆเหมือนตำหนิเขาแต่ทำเป็นตลกอะไรเงี้ยค่ะท่าน แล้วก็ มันเหมือนตอนนี้มันได้ดั่งใจค่ะท่านคือแบบว่า จริงๆแล้วไม่อยากให้มีภาษาที่มีคนมาตำหนินะคะมันอยากจะ รู้ว่าตอนนี้เราเหลือประมาณไหน ก็แต่จริงๆเรารู้ค่ะว่าควรจะปฏิบัติยังไงแต่พอถึงเจอเหตุการณ์จริงเนี่ยมันไม่ได้อย่างที่เราคิดหรอกว่าเราจะต้องมาดูจิตตัวเราเองนะคือเหมือนมันเป็นลำดับลำดับค่ะคือมันจะแบบว่าส่งไปหาคนอื่นก่อนให้โทษคนอื่นก่อนอย่างเมื่ออาทิตย์นี้มันมีค่ะแบบว่า มีเหตุการณ์เนี่ยคือเราเห็นสิ่งที่เราขัดใจก็คือแบบ พี่น้องก็เข้ามาช่วยทำอาหารเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ท่านก็มีธุระนั่นแหละแต่ว่ามันไม่ได้ดังใจเราเพ่งโทษเขาเลยแล้วแบบออกมาทางปากด้วยค่ะคืออันนี้ขอโทษนะคะพี่น้องคือที่ถ้าโดนใครแต่ว่าคืออันนี้ไม่ได้เป็นความผิดของท่านมันเห็นตัวกิเลสที่โยมเหลือก็คือท่านก็มาช่วยทำกับข้าวแล้วท่านจะรีบไปโรงพยาบาลเนี่ยแต่ว่าเพียงแต่ท่านไม่ได้เก็บเนี่ยจริงๆแล้วเราต้องหันมาดูจิตเราแต่มันไม่ทันแต่ท่านมันไปเพ่งโทษก่อนเลยไปว่าเขาก่อนเลย อะไรจะรีบขนาดนั้นอะไรประมาณนี้ค่ะแต่พอนั้นมามันได้คิดแต่เพื่อนก็พูดนะคะว่าเขามาช่วยแค่นี้ก็ดีแล้วพอตอนหลังมันเห็นนิดเดียวแล้วมันก็เด้งกลับเข้ามาหาจิตตัวเราเองว่าใช่แค่เราไม่ได้ดังใจแค่นี้เองแต่พี่น้องมาช่วยเนี่ยก็ดีแล้วถ้าไม่มีใครมาช่วยเนี่ยก็จะทำให้หนักกว่านี้ค่ะประมาณนี้ค่ะโยมก็ได้เห็นเร็วขึ้นค่ะจากเมื่อก่อนเนี่ยเป็นคนที่โมโหร้ายมีอะไรที่จะคือพูดแรงและพูดว่าเขาเยอะแล้วก็กลับมาดีตัวเองแต่ว่าปัจจุบันนี้คือ
ได้เห็นแล้วก็บางครั้งมันอาจจะไม่ออกไปทางปากมันอยู่ในจิตแต่ว่ามันก็จะมาแบบว่าคิดว่าเขาคุณสารพัดแต่ตอนนี้คือพอมันเห็นปุ๊บเนี่ยมันกลับเข้ามาดูจิตเข้าอะไรเงี้ยแต่เรารู้ว่าอ๋อตัวนี้คือตัวเรายังเหลืออยู่เราก็ไม่ตีตัวเองค่ะแล้วเราก็แก้ไขแล้วเราก็เหมือนเตวิโชค่ะว่า คือเราเห็นที่ในตัวนี้เนี่ยเราจะต้องขอบคุณเขาแล้วนะเขาเนี่ยแบบมาเป็นภาษาให้เราเนี่ยแล้วเรารู้ว่ากิเลสเรายังเหลือประมาณนี้แค่นี้ก็ดีมากแล้วเพราะว่าจากที่แกไม่เคยเป็นคนที่แบบว่าใจร้อนและปากร้ายมากตอนนี้ได้แค่นี้ก็ดีมากแล้วค่ะประมาณนี้ค่ะท่าน
สาธุ อาตมาว่าการที่เราได้รับคำติพวกนี้มันทำให้เราได้สั่งสมพระนิพพานเป็นเรื่องที่น่ายินดีใช่ไหม เพราะว่าพอรับคำติแล้วเนี่ย เราก็จะได้ฝึกวางใจของเรา เวลาฝึกวางใจพอมันพิจารณาแล้วอย่างที่โยมนุ้ยเขาพิจารณา นะ ว่าเราจริงไม่จริงถ้าดีเราก็แก้ไขถ้ามันไม่ถูกต้อง มันก็เราไม่เป็นอย่างนั้นเราไม่ต้องไปทุกข์ใจเสียใจ เราก็ได้หัดวางใจ ถ้าพูดถึงนะ หัดวางใจพอวางใจได้ครั้งหนึ่งมันก็เป็นนิพพานไง แต่เราไม่ขี้เกียจนะเราต้องหยิบเอาคำพูดของเขามาอีกหน้าตาคนที่พูดมาอีก นะ มาทบทวนจนกระทั่งเนี่ยสั่งสมนิพพานไปเรื่อยๆจนมั่นใจว่าถ้าเจออีกครั้งหนึ่งเราสบายเลยเราจะมีนิพพานอย่างที่ว่า นะมีหลักการอย่างที่ว่า ดังนั้นเขาก็จะสั่งสมนิพพานจากคำตินี่แหละจนเชี่ยวชาญจนชำนาญ จนทรงนิพพานไม่ได้อยู่ในใจตัวเองเลย เนี่ยถ้าเราปฏิบัติธรรมนะไม่ใช่ว่าพิจารณาครั้งหนึ่งวางใจเสร็จก็ไปทำอย่างอื่น นู่นน่ะเราตีอีกทีก็มาทำใจอีกที <laughs> อย่างนี้จะช้า แต่ถ้าเรารู้เรายังวางใจไม่ได้เนี่ย ต้องเตวิโชเลยต้องหยิบมาพิจารณาบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆจนมั่นใจเลยว่าโอ้สบมธรรมดา นะสบายมากธรรมดาธรรมดาเลย ตรงจุดนี้ นะอย่างเขาติเรื่องเอ้ยดูติดซี่รีส์ไว้เปล่าเนี่ยอย่างเงี้ยนะ ก็ไม่หงุดหงิดนะ <laughs> ทำไมมาสายดูซี่รีส์อยู่หรือเปล่าแหมไอ้คนนี้ได้แต่มองเราในซี่รีส์อย่างเดียวเลยเหรอ <laughs> เราก็น้อมรับคำติก็เป็นวิบากของเรานะ ก็โอเคขอบคุณค่ะที่ช่วยบอก ถ้าเราขอบคุณกันได้ก่อนนะก็จะดีกว่าสวนไปเลยเนี่ยนะ ใครเขาว่าอะไรมาปั๊บขอบคุณไว้ก่อนเลยอย่างเงี้ยนะ ให้มันเป็นสไตล์ชาวเราเลยนะ <laughs> มันก็จะทำให้เรายั้งมีสติยั้งคิดได้ ไม่ไปเป็นชาวสวนที่ไม่มีผลผลิตที่ดี
ค่ะแล้วโยมเห็นว่าสิ่งที่เหมือนกับแบบว่าเราเวลาเจอคำถามแล้วเนี่ยเรามีสิ่งที่ไม่ดีกระทบออกไปเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเวทนากายของเราอย่างเช่นเราอาจจะ สุขภาพไม่ดีปวดเมื่อยหรือนอนไม่เต็มที่อะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้มีตัวกลุ่มแรงแต่ถ้าวันไหนที่เราสุขภาพร่างกายดีหรือว่าจิตดีเนี่ยมันจะแบบมีภาษาแรงหน่อยก็ไม่กระแทกออกไปค่ะ
ก็ต้องฝึกจนกระทั่ง แม้หนาวนักร้อนนักป่วยนัก ใจเราก็วางได้เป็นปกติ นะ เราก็ต้องฝึกจนถึงขั้นนั้นเลย ใช่ไหมไอ้ที่เราปกติร่างกายเราดีเราก็วางใจได้ก็ดีอยู่แล้ว แต่เราก็เผื่อไว้ว่าถ้าร่างกายเราไม่ดีอ่ะ แล้วเราทำใจให้เราไม่ดีไปด้วยทำไม <laughs> ใช่ไหมก็ที่จริงร่างกายไม่ดีก็ยิ่งใจก็ต้องดีนะใช่ไหมเอาไว้โลกซ้ำกรรมสัตว์วิบัติเป็น <laughs> ก็ต้องพิจารณาบ่อยๆนี่แหละก็สั่งสมนิพพานอย่างที่ว่าแหละ เห็นใจที่มันพิจารณาแล้วมันก็ทุเลาลงไป นะ เห็นวิราคานุสติมันก็รู้สึกว่ามันเบาบางจางคายลงไปโอ๊ยมันเบาขึ้นนะโอ้อารมณ์ที่ไม่ไปถือสาเขาเนี่ยนะน้อมรับสิ่งที่เขาพูดเนี่ยโอ้มันสบายอย่างนี้เองเนาะเอ้าหยิบขึ้นมาใหม่นึกถึงคำเขาว่าจนกระทั่งมั่นใจว่า ถ้าเราโดนว่าอีกทีเราจะวางใจได้ดีขึ้นจนกระทั่งสบมธรรมดาเลยเป็น รับได้ธรรมดาแต่ถ้าไม่แน่ใจก็ขอบคุณไว้ก่อนก่อนที่จะคิดหาเหตุผลไปโต้แย้ง อันนี้ก็ฝึกไป
ค่ะแล้วอย่างนี้พิจารณายังไงล่ะคะท่าน
อะไรนะ
พิจารณายังไงล่ะคะท่าน
อ๋อพิจารณาด้วยเหตุผลไงเขาว่าเรามันจริงไม่จริง ถามตัวเอง ใช่ไหม
ค่ะ
ถ้ามันจริงเราผิดจริงเขาบอกว่ามีขี้เปื้อนอยู่ข้างหลังไหล่อ่ะ คนมาบอกเรามันโมโหเขาเหรอ <laughs> เราก็ต้องช่วยเช็ดเราก็ต้องเหรออยู่ตรงไหนเหรอเราก็เช็ดออก อย่างเงี้ยเขามาช่วยบอกก็ดีแล้วใช่ไหม แต่เขาบอกว่า หน้าคุณมีขี้ เอ๊ะเราก็ไม่มีขี้นะ แต่เราก็คิดให้สมคล้อยเขาก็มีนะขี้มีขี้หูขี้ตาขี้มูกขี้อะไร <laughs> ก็เวลาก็เอาประโยชน์ได้ ว่าร่างกายเราก็มีแต่ขี้ทั้งนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็แล้วแต่พิจารณาที่จะทำให้จิตใจเราเข้าถึงความเป็นจริงสงบได้ พอเข้าใจไหม
ค่ะเข้าใจค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
สาธุ อ้าวคุณต้นใจมายัง มีวางคำติได้ไงวางคำว่าได้ไง
โยมเผื่อแต่โยม ถ้าโยมถ้ามีคำติมาแบบก็จะนิ่ง นิ่งแล้วก็ฟังเขาให้จบก่อนนะ แล้วก็พิจารณาไปด้วยว่าเอ๊ะ
ว่าคำที่เขาพูดเนี่ยเขาพูดจริงหรือว่าเขาทับถมเราเนี่ย ถ้าเราไม่จริงเขาไม่มีจริงเราก็เฉยค่ะเราก็สงสัยตรงนั้นว่าเอ๊ะทำไมเรามองมันผิดนะ แต่ก็เราก็ไม่โต้ตอบเราก็เฉยๆค่ะ ก็มีเหตุการณ์อยู่ที่ แต่ก็เฉยๆไม่เห็นไม่โต้ตอบอะไรก็ทำเป็นปกติ คนนั้นก็คนที่ทำให้เราก็ทุกข์ใจไปเลยก็บอกว่าขอโทษนะที่เมื่อกี้ทำไม่สมควรทำอย่างเงี้ย เราก็มาพิจารณาว่าเราไม่ได้ทำผิดอะไรนี่ เขาคิดไปเองมโนไปเองอย่างเงี้ยก็แต่ก็เฉยๆนะสร้างความดีของตัวเอง
โมทนาอันนี้คือว่าเบื้องต้นก็ แสดงกายธรรมก่อนนิ่งไว้ก่อน <laughs> แล้วก็พิจารณาให้รู้ตามความเป็นจริงไอ้ตัวถือสาพวกนี้มันไม่ได้ล้างด้วยสมถะนะสมถะมันแค่กดข่มเฉยมันต้องใช้ปัญญาพิจารณาแบบนี้แบบที่พวกเราพูดกันมานี่แหละแต่พิจารณาให้มากพิจารณาให้บ่อย จนกระทั่งมันก็จะเป็นคาถาธรรมเลย มันจะรู้ว่าพอ มี ภาษานี้มาปั๊บมันจะรู้เราพิจารณาอย่างไรมันวางใจได้ทันทีเลย เพราะว่าเราตกผลึกแล้วเราค้นหาคาถาธรรมกันผีของเราได้แล้ว <laughs> ของใครของมันนะตรงนี้ โยมไวมาบ่าโยมไว โยมไวเคยบอกว่าใจร้อนเป็นไงโดนติโดนว่าเป็นไงบ้าง
ท่านกราบนมัสการค่ะ
มีวิธีวางใจยังไง
โยมติโดนว่าโยมก็ เฉยๆก่อนเหมือนกันนะคะเฉยๆฟังก่อนว่ามันจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็บางทีก็เขาก็เข้าใจผิดนะแต่เจตนาเราไม่เป็นอย่างนั้นนะไม่ได้ผิดเลยไม่มีสักนิดนึงนะคะแต่บางทีก็มันก็แบบเอ๊ะทำไมเขา คิดอย่างนั้นนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีมันก็มีนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะมันแป๊บเดียวมันก็ปรับได้นะอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้ามันที่มันยาวนานก็มีสักวันสักคืนนี้ก็มีอยู่นะคะแต่วันเวลานี่มันจะวันเวลาที่เรามาเจอกันทุกวันทุกวันเนี่ยเราดูความรู้สึกของเรากับเขาอย่างเงี้ย มันก็จะหายไปมันจะเบาบางไปนะคะเพราะว่าเราเป็นพี่น้องกันนะคะเราคิดไม่ดีต่อกันนี่มันไม่มีอะค่ะมันไม่มีค่ะ นอกจากเขา เข้าใจผิดบ้างอะไรเงี้ยก็มันก็ทำใจรอเวลาที่มันจะ ดีอ่ะดีขึ้นเราก็ปรับใจที่เราอ่ะว่าเราเป็นปกติแล้วดูก็เป็นพี่เป็นน้องอย่างเงี้ยนะมันก็ไม่มีมันหายไปไม่เหลือเลยค่ะ โยมก็ ปรับอย่างเงี้ยท่านจะมีอะไรแนะนำโยมก็
ก็ดีก็ฝึกทำบ่อยๆแล้วกันนะ เสียงทุนมันอู้ๆนะมันไม่ได้คมเท่าไหร่ นะแต่ก็พอจับความได้บ้าง บางอันก็อาจจะไม่ค่อยได้ <laughs> แต่ก็ฟังดูแล้วก็คงจะเข้าใจอยู่ นะพิจารณาอย่างนั้นแหละคุณวัยก็ทำได้ถูกแล้วทำขอให้มันทำบ่อยๆแล้วก็ทำต่อเนื่องเตรียมไว้ให้พร้อม เสมอๆนะ เวลาใครเขาติอะไรปั๊บเราก็จะไม่สวนไปก่อนไงใช้ความนิ่งความสงบซะก่อน <laughs> ขอบคุณไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะโดยเพราะเราต้องรับผิดชอบงาน นะเป็น อะไรปัจจัยหลักของชุมชนด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะเรายิ่งต้องนิ่งให้มากเลยประมาณนั้นนะต้องน้อมรับคำติให้มากขึ้น เหมือนคนเป็นนายกอ่ะหรือมารักษาการนายกก็ตามแต่เขาว่าอะไรก็ต้องน้อมรับไว้ก่อนเอามาพิจารณา ไม่ใช่จะไปฟ้องเขากลับอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> เพราะเราเป็นบุคคลที่รับผิดชอบสูง ก็ต้องเป็นตัวอย่างของการที่จะน้อมรับคำติคำว่าอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นตัวอย่างให้กับคนรุ่นหลังต่อๆไป อ้าว คุณจิเหรอ ว่าไงคุณจิ
เอาเพลงก่อนแล้วกันนะคะ
อ้าวเชิญมีวิธีวางใจยังไง หลักปฏิบัติธรรม เมื่อถูกติถูกว่า อาจจะผิดก็ได้
ไปนะเดี๋ยวก่อน กราบนมัสการค่ะท่านอาจารย์ โยมชื่อเพนค่ะ
เพนเหรอแม่ของเจอ่ะ เชิญ
แม่ของเจค่ะ ก็โยมก็มี ปัญหาเรื่องทุกข์ใจก็เรื่องนี้ เข้ามามันจะมีทุกวันทุกวันวันละอย่างอย่างเงี้ย
ก็ดีนะมีแค่อย่างเดียวนะ บางคนเขามีวันละ10 อย่าง20 อย่าง
แล้วไม่รู้
ก็แสดงว่าก็ยังดีกว่าเขา ว่าไง
ดีใจนะ ดีใจว่าพูดอยู่ด้วยกัน เอาไปเอามาก็กังวลห่วงคือมาแล้วไม่ทำอะไร ไม่ทำงานทำการ ก็เป็นปัญหาอีกค่ะ ก็ไม่รู้จะทำยังไงไม่รู้ว่าจะพ้นเมื่อไหร่ ก็มีปัญหา
ก็ถามว่าไอ้ทุกข์เหล่านั้นมันทำให้เราจะต้องไปผิดศีลไหม ผิดศีลห้าไหมไอ้ความทุกข์เหล่านั้นเนี่ยถ้ามันไม่ทำให้เราผิดศีลห้าเราก็ยังมีความเป็นคนที่สมบูรณ์อยู่ก็ไม่ต้องไปกลัวอะไร ศีลอยู่กับตัวไม่ต้องกลัวอะไร
ค่ะไม่ได้ผิดค่ะแต่ว่าเขาไม่ทำงานค่ะ
หนักๆคือ อยู่ข้างบนนี่ คืออยู่ไปดอยนะคะ อยู่ ชุมชนศีลห้า แต่โยมก็อนุญาตให้เขาแบบกินไข่ได้ กินไข่ได้ แต่เนื้อสัตว์ห้ามกินทีนี้เขาก็กินไข่เยอะแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาจะอ้วนและโยมก็เลย แบบเป็นห่วงนะคะท่านกินไข่เยอะอีก ไม่กินอะไร ก็ไม่ลงมาค่ะลงมาช่วยงานเลยไม่เคยลงมา โยมก็เป็นห่วงอย่างนี้ค่ะ มันก็อยู่คนละหลังเราก็ไม่ได้แบบว่าอยู่ใกล้ๆไม่ได้ดูแลจริงนะคะ
เบื้องต้นเราควรห่วงใจเราก่อน
โยม
นะใจเราอย่าให้กิเลสอ้วน คนอื่นอ้วนไม่เป็นไรแต่กิเลสเราอย่าให้อ้วน ถ้ากิเลสอ้วนเราจะตกดอย <laughs> นะ
ไม่ คือโยมทำอะไรก็คิดค่ะคิดไปคิดไปคือ ถ้ามันแบบว่ามันหนักเกินหรือว่ามันลำบากเกินโยมก็จะปล่อยไปเรื่อยเลยค่ะ ก็เลยแบบว่าปล่อยไปก็เสียหายไปหน่อยก็ไม่เป็นไรค่ะคือยังไงก็ลูกเรา คือนำเขาทำแบบนั้นทำแบบนี้เขาไม่ทำเราก็ ก็ปล่อยไปปล่อยมา
ก็ต้องกรรมของใครก็ของใครอะนะ เราจะไปคิดเปลี่ยนแปลงคนอื่นเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายหรอก แค่มีเอาแนะนำกันตามฐานะ แต่สุดท้ายแล้วก็คือเราก็ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองอะ ว่า เราก็ พูดหลายทีแล้วเราก็ทำไมต้องหงุดหงิดด้วยอะ ใช่ไหม ทำไมเราไม่เปลี่ยนแปลงสักทีอะทำไมแนะยิ่งเยอะยิ่งหงุดหงิดเยอะขึ้นทำไมแนะยิ่งเยอะความหงุดหงิดมันจะน้อยลงได้ไหมแสดงว่ากรรมของเรามันมีโทษและมีภัยแล้ว <laughs> เรายังไม่ได้เข้าถึง สัมมาทิฏฐิที่ให้มองตนก่อนต้องคิดแก้ไขตนก่อนคนอื่น ส่วนของคนอื่นเนี่ย ก็โอเคเขาอยู่ได้ก็เอาละเดี๋ยวเขาเห็นทุกข์เขาก็คงจะแก้ไขเขาเองถ้าเขาแก้ไขไม่ได้ เขาก็ต้องนอนติดเตียงไปอันนั้นก็เป็นกรรมของเขามันไม่ใช่ของเราเพราะเราก็บอกเขาแล้ว มันไม่ได้เป็นบาปของเรานี่ ใช่ไหม แต่นอนติดเตียงบอกเอ้าโมโหอีกใช่ไหมดูที่มันนอนติดเตียงแล้วเอาไปโมโหเขาทำไมก็เขากรรมของเขาอะนะ เราก็ดูแลเท่าที่เราดูแลได้นั่นแหละ สุดท้ายในโลกนี้เราจะไปเปลี่ยนแปลงคนอื่น มันยากมากเลยนะพระเจ้าก็ไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงคนอื่นนะแต่ท่านมีหน้าที่เทศนา ส่วนลูกศิษย์จะเอาไม่เอาก็อีกเรื่องหนึ่ง นะก็มีคนระดับหนึ่งที่มาปฏิบัติได้แต่คนส่วนมากก็ปฏิบัติไม่ได้หรอก งั้นเราต้องฝึกเนี่ยเขาเป็นโจทย์ให้เราได้ฝึกวางใจ ไว้ นะพอเราตายเราจะไปพัฒนาใครได้ต้องตายก่อนตายซะก่อน <laughs> นะไอ้คือชีวิตของเขาก็ของเขาเราจะเป็นเจ้าของชีวิตเขาได้ยังไงขนาดร่างกายเรายังไม่ใช่เจ้าของตัวเองเลย นะเราต้องอย่าไปหลงตรงนี้ซะก่อน อย่าหลงประเด็น ต้องจับประเด็นให้แม่นในการมาปฏิบัติธรรมการที่อยู่ชุมชนรักศีลชุมชนศีลห้าเนี่ยก็เพื่อมาพัฒนาให้จิตวิญญาณเรา ได้พัฒนาไปสู่อธิศีลที่ยิ่งยิ่งขึ้นไป ใช่ไหมการไปเพ่งโทษถือสาผู้อื่น นะมันก็ทำให้ ศีลห้าของเราเนี่ย ในอธิศีลของศีลห้าเนี่ยเราก็ไม่บริสุทธิ์ได้ดังนั้นเราต้องถือศีลห้าให้บริสุทธิ์ยิ่งขึ้นขึ้นไป ไม่งั้นไปไปมามันก็จะผ่านไปผิดศีลข้อ4ได้เหมือนกันนะ <laughs> มีพูดจา โกหกเพ้อเจ้อส่อเสียดหยาบคาย การพูดด้วยอารมณ์มันก็เป็นความหยาบคายอย่างนี้พูดด้วยอารมณ์โกรธ ไปมาศีลห้าเราก็ด้อยไปเลยนะ เอาศีลห้าเราให้ดีก่อนโดยเฉพาะระวังเรื่องวาจาให้ได้ นะ ส่วนเขาเราก็หัดมองเขาด้วยสายตาที่เอ็นดูนะเขาทำได้แค่ไหนก็แค่นั้น นะ แม้แต่คนนักการเมืองโกงเมืองเราก็ยังต้องวางใจเลย <laughs> เราไปช่วยอะไรเขาได้เราอย่าคิดว่าคนใกล้ตัวเราจะไปแก้ไขอะไรเขาได้ขนาดพระพุทธเจ้านะยังแก้ไขเทวทัตไม่ได้เลยเพราะเป็นวิบากข้ามชาติมา ก็พูดไปแล้วอ่ะ เราก็ต้องเข้าใจเขาให้ได้ตรงจุดนี้ นะ ดังนั้นตรงนั้นแหละ
กราบขอบพระคุณ
เอานะ เอา หมดเวลาแล้ว
โยมนัทค่ะ
เอาให้คนหนึ่งใคร
เพชรชาวไทยอยู่ไหม
ไม้เพชรเหรอ หรือใคร
เพชรชาวไทยอยู่ไหมค่ะท่าน
เอาใครอีกคนหนึ่งเชิญ
ที่ท่านให้หัวข้อมาว่าโยมตำหนิจะทำใจได้ไง โยมก็พยายาม วางค่ะพยายามวาง เดี๋ยวนี้มันไม่มีเลยวันมันก็หายไป แล้วสมัยก่อนมันจะคิดคิดมันคิดนอนคิดไม่อะไรอะไรเนี่ยแต่เดี๋ยวนี้ ก็วางถ้าเราผิดเราก็แก้ไขถ้าเราไม่ผิด เราก็ปล่อยไปเพราะว่าเดี๋ยวสักวันหนึ่งความจริงมันก็พิสูจน์เองก็โยมมีคติธรรมกับตัวเองว่า ของจริงก็คือของจริงของไม่จริงก็คือไม่จริง โยมพยายามไม่ถือสาค่ะเพราะว่าถ้าถือสามันก็ทุกข์นะท่าน
อ้าวดีแล้ว
แต่เรามี สุขภาพค่ะแข้งขาไม่ค่อยดี มันปวด ตอนทำงานมันไม่ปวด
โมทนา อนุโมทนาที่ ได้พิจารณาเช่นนี้ก็ทำบ่อยๆแต่ว่าไม่ คำติคำว่าคนอื่นมันไม่ได้เป็นปัญหาต่อจิตใจของเราแล้วเราก็มีวิธีวางใจได้ นะ เมื่อกี้บอกว่าขอสัมมาทิฏฐิอาตมาก็ฟังสัมมาทิฏฐิจากพวกเราแล้วก็ใช้ได้ <laughs> เหลือแต่ในใจของเราที่มัน ยังไม่ได้หมดเกลี้ยงอันนั้นก็ต้องพิจารณาบ่อยๆ ตรงจุดนี้เมื่อกี้ใครเหรอ คุณนัทเหรอ หรือใคร
นะค่ะ
นัทเหรออ๋อเพชรชาวไพรเลย
อยู่ ชาย
คุณนัทค่ะ
โอเค อ้าว
ขอโทษทีค่ะ
วันนี้ก็โมทนานะทุกคนอุตส่าห์ตั้งใจมา พบปะพูดคุยกันโอกาสหน้าคงมีโอกาสพบกันใหม่